สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูใบไม้ที่คาดว่าขาดโพแทสเซียมนะคะ ก็คือใบกล้วยใบนี้ค่ะ ลักษณะนะคะก็คือใบจะมีสีเหลืองเข้าจากขอบไปสู่ด้านใน แต่เส้นกลางใบก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ เพราะว่าโพแทสเซียมนะคะมีหน้าที่ในการลำเลียงอาหารค่ะ แล้วก็ช่วยความทนความแห้งแล้ง ถ้าเกิดว่าพืชขาดโพแทสเซียมไป จะทำให้ใบมีลักษณะไหม้ค่ะ ไหม้แล้วก็แห้งกรอบค่ะ ค่ะต่อไปเป็นต้นเฮลิโคเนียนะคะคาดว่าขาดสังกะสีค่ะ เพราะว่าใบนะคะจะมีลักษณะเล็กค่ะลำต้นแคเกนแล้วก็เส้นกลางใบหดค่ะ ส่วนที่ใบนะคะจะมีสีเหลืองล้อมรอบสีน้ำตาลคล้ายกับเกิดสนิมขึ้นค่ะ
ต้นต่อมานะคะคือต้นแพงพวยฝรั่งค่ะ คาดว่าขาดไนโตรเจนนะคะ เพราะว่าใบเขาจะมีลักษณะซีดเหลือง โดยเฉพาะว่าใบแก่จะเหลืองก่อน เนื่องจากว่าไนโตรเจนเป็นธาตุที่จะเคลื่อนย้ายได้ภายในพืช พืชก็เลยดึงไนโตรเจนจากใบแก่ไปใช้ในส่วนที่อ่อนกว่า อาการจะเริ่มจากเส้นใบหลักแล้วค่อยๆเหลืองทั่วทั้งแผ่นใบ ถ้าหากขาดรุนแรงนะคะ ใบอาจจะเหลืองทั่วต้น แล้วก็ร่วงหล่นก่อนเวลา ส่งผลให้พืชเจริญเติบโตช้า ลำต้นแคระแกร็นใบเล็กลง แล้วก็มีผลผลิตลดลงค่ะ